สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคทดี้สาวลาวเช่นเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวแคทก็มาทะเลบางแสนเนาะพี่น้องมากับอ้ายกับเอื้อยเนาะพี่น้องเป็นครั้งแรกเนาะที่สาวแคทได้มาเที่ยวทะเลบางแสนเนาะ สาวแคทก็สิพาพี่น้องไปเลาะไปชมเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง
ชมบรรยากาศ
ตื่นเต้นแฮงเนาะ สาวแคทก็ตื่นเต้นแฮงพี่น้องได้มาครั้งแรก <laughs> มานำเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย งานก็บ่ได้เฮ็ดเงินบ่มีก็อยากมาเที่ยว <laughs> เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง เจ้า มามันทางไหนหาอะไรพี่
ฮะ
หาผ่าน
หน้าหนำพอง มีแต่คลื่น อืม
ทะเล โอ้ย ทะเล มีบานาน่าโบ๊ท บรรยากาศเย็นๆ ทั้งหมดอะไรยังพัทยาบ่ พี่น้อง
หมดแล้วเนาะ
ตื่นเต้นเนาะ
แป๊บนึง
เนี่ยนะคนหลายๆผม
เป็นตาลง นั่งก่อนนึกฟ้ากินข้าวก่อน บ่หิวบ่เดี๋ยวนี้
ไปกินข้าว วางทะเลเลย
ทะเลบางแสน
ตรงร้านกาแฟ แม่น
หลายคนนี่หาหรอก
สั่งไม่หลานนู่นนะ
กำลังตัก <laughs>
โอ้ยเมื่อเด้อเทศให้ลูกเอ้ย จอล้มมือดังกัน
5 โล 500
ยาก
ตำปูปลาร้านี่เนาะไอ้เนาะ
อย่างนี้ก็โลทำได้สอง
กำลังกินข้าวเนาะพี่น้อง ข้าวเช้า แล้วก็มาห่อ
ก็มาฮอด ทะเลบางแสน
แต่ปูมันแพงมากพี่ขาย600นี่ไม่ได้อะไร
ตำปูปลาร้า3 ชุดครับ
อีแคทมันกินนะเอานะบ่ได้สั่งแม่นะเนาะเอาสูตรหนึ่งเนาะ
กินให้หมด
จะกินก็ซื้อให้ลูกหลานไป
เนี่ย ทอดใหม่ๆร้อนๆรอสักพักหนึ่งก็เสร็จ
มันบอกกินกันนะ
หนูจะกินบ่
กิน
เห็นหนูบ่กินแล้วยายตีตูดเลย
ต้องดูสายตาด้วยนะ
ได้เยอะบ่เงินบ่
อย่างนั้นมันบริษัทนะอย่างนี้กับบริษัท
บ่ซันในคน
ฮะ บริษัท
นะเดี๋ยวบ่ได้สั่งบ่ได้ในรถก็บ่ลงมา
เนาะเหตุเป็นการเรียนนี้
โอ้ย
เขาอยากนะ
ไปคนตลาด
อ่ะกว้างๆเด้อจะลง YouTube
ฮะ ควรบ่
มาพี่น้อง กำลังกินข้าว อาหารเต็มโต๊ะเนาะ นั่งกินกับอ้ายเอื่อยเนาะพี่น้อง นี่นี่ ลี
เจ้ายืนได้ไหวเด้อ
แคท
เออนั่นดิ
เราแคทเป็นกับมากินข้าวทะเลเนาะพี่น้อง
เออนั่นดิอันนั้นกับถุงกันดิ
เนาะ
นี่
ข้าวทะเลบางแสนเลยเนาะ
แต่แม่แน่นไป
จานเนาะกินน้ำกัน ถ้าแม่อาจารย์หนึ่ง
เออกูก็บ่อยากว่ามันสิได้น้อย
ยัง
ข้าวผัดนั่นแหล้ว มันกินบ่เบิดก็ห่อเอาลูก พอถุงเข้าเมื่อยลานเลย
อันไหน
ข้าวผัดเลย
โอ้แปลว่า แต่ละอย่างบ่แม่นร้านเดียวกัน
คนละนี้
อาหารมาเนาะพี่น้อง
เชิญเลย
ยิ้มยิ้ม
กินนะจูกินแม่ลูกพากันกินไปถาม
เบียร์ขวดเท่าไหร่ครับเรียว
อาหารใหม่เนาะกำลังจะกินข้าวเนาะพี่น้อง
น้ำกินไหม
กินไหมมีขายไหม สบายดีพี่น้องตอนนี้สาวแพทย์กะย่างลงมาหอดแคมทะเลเนาะพี่น้องน้ำลงเนาะพี่น้อง น้ำบ่ได้ขึ้นน้ำแรงเลยน้ำขึ้นเนาะนี่ซื้อหมวกไปเถา ใบหนึ่ง สาวแพทย์สิพาพี่น้องไปย่างเลาะเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องทางด้านอ่ะถ้าก็มาเป็นครั้งแรกพี่น้องไปดีใจขนาดเลย
ລົງນະແມ່.
ຖ້າເຫັນມາເນາະ ໄປຫຼິ້ນກັບຄົນຫຼາຍ.
ຈັກອີຫຍັງຢາແລ້ວເນາະ. ເຂົາຖິ້ມກ້ອນທອງມາໃຫ້ຍັງບໍ່ເອົາ.
ໝານແລ້ວ.
ມ່ວນບໍ່? ຫືມ?
ບໍ່ຢາກຂຶ້ນ.
ບໍ່ຢາກຂຶ້ນ.
ບໍ່ສະໜຸກຍາຍ.
ຂາວເປັນດຳຢູ່.
ຂາວດີບໍ່?
ຊາຫົວກໍຫາກະພໍໄດ້.
ຊີມນ້ຳທະເລ.
ພໍຍັງຢາກຊິວ່າບັກໄທກໍໄປຢູ່.
ມັນຊິບໍ່ພັດກໍບໍ່ຊັ້ນ.
ມັນກໍພັດໄປແລ້ວມັນ.
ຄວາມຮູ້ສຶກເປັນແນວໃດບ່າວວິກ?
ຄວາມຮູ້ສຶກຕອນນີ້ກໍເຈັບທ້ອງເນາະ ເຈັບທ້ອງແຮງ.
ເຈັບທ້ອງຫຍັງ?
ຈົນບໍ່ຢາກລົງມາຮອດນ້ຳນີ້ແຫຼະ ເຈັບທ້ອງ.
ມາເວລາເຈັບທ້ອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຢາກ ບໍ່ຢາກ.
ແຕ່ນັ້ນມີຊື້
ແລ້ວມາຈ່າຍເງິນໄປໃສ ມັນຢູ່ເທິງພຸ້ນ.
ຄົນຂັບເຮືອກໍຢູ່ໃນນີ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ນີ້ຄົນຂັບເຮືອກັນນັ້ນນີ້.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຖືເງິນມາ ເຮືອຈະຈ່າຍເຂົາເນາະ.
ຈັບດີໆເດີ. ຈັບດີໆເດີ ລະວັງຕົກ ຈັບດີໆ. ຢ່າເພິ່ງ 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 ຢ່າເພິ່ງ.
ບອກແລ້ວບໍ່ໃຫ້ຂັບໄວຢູ່ເລີຍແຄດ.
ແຄດ ແນມມາດູແຄດ ແຄດ.
ຖ່າຍຮູບໄປແດ່. ຢ່າໄປຂັບໄວໄດ້ ຂ້ອຍຢ້ານນີ້. ເກັບມາເລັບ ບໍ່ໄດ້ດອກ ມັນຊິຕົກ.
ນີ້ຢືນນີ້ກໍໄດ້ ຢືນຢູ່ນີ້ກໍໄດ້. ຢາກລົງ ຢາກຂີ່ບໍ່? ດິນຊາຍຕິດແກ້ມເພິ່ນ.
ໂອ້ ມັນຂີ້ດິນຕິດແກ້ມນະ.
ເບິ່ງສາວແຄດຂີ່ ຫຍັງເຂົາເອີ້ນຫຍັງນີ້? ບໍ່ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງກ່ອນນີ້?
ນີ້ສາວລາວ ນົກແອ່ນໃຫຍ່. <laughs> ໄປແລ້ວ สาวแคทไปแล้ว <laughs> ເອົ້າ. ຄັ້ງແລກຂອງສາວແຄດທີ່ໄດ້ຂີ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍບໍ່ເຄີຍຂີ່ມາກ່ອນເນາະ. ມັນໄກເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວ. ແມ່ເຖົ້າກັບຫຼານ. ຄືເຊົາໄວແທ້ ຄືເຊົາໄວແທ້?
ເຊົາໄວລະຍະ.
ເປັນແນວໃດ?
ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຂີ່ໄວເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຕຳພື້ນເດ້ ມັນຕຶງ ຕຶງ ຕຶງ ຢ່າງຄືມັນຊິຂາກໍຈັ່ງຊີ້.
<laughs> <laughs> ເພິ່ນວ່າມັນຊິມ່ວນບໍ່?
ເກືອບຕົກເນາະ ເວລາມັນລ້ຽວນະ.
ເຂົາເຈົ້າ ເຂົາຊິຕົກບໍ່? ເທົ່ານີ້ບໍ່? ເຂົາໃຫ້ຂີ່ເທົ່ານີ້.
ເອີ 150.
ບໍ່ແລ້ວ ບອກໃຫ້ເຂົາຢ່າກ່ອນເນາະ.
ເອົ້າ ຄືບໍ່ຂີ່?
ບໍ່ ຢ້ານ.
ໂອ້ຍ ກໍນະ ຄືບໍ່ຂີ່ ມັນຄຸ້ມເລີດ.
ບໍ່ແລ້ວ.
ຢ້ານຫຍັງຂີ່ອັນນີ້ເຈົ້າ.
ມັນກໍເຈັບທ້ອງ ມັນເຕັ້ນນະ.
ບໍ່ ມ່ວນ
ພາຊີ້ກັນທັງບ່າວ.
ມ່ວນບໍ່?
ບໍ່.
ວ່າໄດ້ໄໝ?
ເຊົາເດີແບບນີ້.
ສານ
ສຳພາດດຽວອີກ
ເປັນແນວໃດເອົ້າ?
ເກືອບຕາຍ.
ເກືອບຕາຍເນາະ.
ເຮົານະຫົວໃຈຊິວາຍ ຖ້າມັນຈັກ.
ສົມໃຈຢາກຂີ່.
ພໍ ພໍເດີ ບໍ່ຂີ່ລະບາດນີ້.
ເດ້ນະ ຂີ່ໂຕຍາວໆ ມັນຈັ່ງເງິນ.
ເຈັບເບິດທ້ອງຫັ້ນນະ.
ເຕັ້ນໄປດົງໆຢູ່ ເຂົາບໍ່ໄດ້ລ້ຽວ ອັນນີ້ມັນຕີທ້າຍເລີຍ ເຂົາລ້ຽວແກ່ງວັບເລີຍໄດ໋.
ໄດ້ດອກ ເຮົາວ່າກູຕາຍຄັກໆ ກູຕາຍຄັກໆ.
ຄວາມຮູ້ສຶກ
ຄວາມຮູ້ສຶກແບບຄືຊິຕົກເນາະ.
ຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງ ຂີ່ຄັ້ງແລກ.
ມ່ວນຊະ
ຢ້ານ.
ມ່ວນຊະແຄດບໍ່? ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນຢູ່.
ຮ້ອງໄປສຸດທາງ ຢ້ານ.
ສາວແພດກໍຂຶ້ນມາແຕ່ຫຼິ້ນນ້ຳທະເລເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອື້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ FC. ຍ່າງເລາະເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວແພດກໍຂຶ້ນມາແຕ່ຫຼິ້ນນ້ຳທະເລ ໄປອາບນ້ຳປ່ຽນເສື້ອຜ້າ ແລ້ວກໍມາຍ່າງເລາະ ຈັ່ງຊິໄດ້ກັບ. ໃຊ່ ກໍໄປອາບນ້ຳມາກັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກຂຶ້ນມາແລ້ວທະເລກໍໄປອາບນ້ຳ. ຂາວແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວແພດກໍກຳລັງຊິເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍເນາະ ອາບນ້ຳແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປຍ່າງເລາະໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ກັບເມືອບ່ອນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມານີ້ສາວແພດກໍຊິຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວແຄດແດ່ເດີ.